สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการ คิวสปอร์ต อีกหนึ่งสัปดาห์ครับ สัปดาห์นี้เรียกว่าเป็นสัปดาห์พิเศษอีกสัปดาห์หนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเยี่ยมโต๊ะครับ โดยมีผมสกุลโอประพันธ์มีเงินทำหน้าที่ดำเนินการ และพิธีกรสาวสุดเซ็กซี่
เอมมี่ชุติพรวงศ์สงค่ะ
อืมเราเคยร่วมงานกันมาแล้วหนึ่งครั้ง
โอ้โห
ตอนนั้นก็ไปเยี่ยมโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่ง
สนุกมากเลยใช่ค่ะวัน
เป็นไง ตอนนั้น
สนุกมากค่ะ
แทงสนุกตั้งแต่วันนั้นแทงสนุกเป็นยัง
ก็เริ่มเริ่มเป็นแล้วค่ะ
เริ่มเป็นแล้วนะตั้งแต่วันนั้นเริ่มชื่นชอบแล้วนะพี่ก็ชื่นชอบ
ใช่ค่ะ ใช่
เรียกว่าคนดูทางรายการชื่นชอบมาก เพราะน้องเอมี่แต่งสนุกได้สวยที่สุดในโลก
ค่ะ โอ้โห
เซ็กซี่ที่สุดในโลก
ค่ะ
แต่สำหรับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นเรื่องเล่าที่ฮือฮากันมากว่า มีโต๊ะ snooker อยู่แห่งหนึ่ง เรียกว่าที่นี่เขาบอกว่าดีที่สุดในเมืองไทย ผมก็ไม่เคยมาเคยแต่ได้ยินเสียงล่ำลือกันว่าที่นี่ดีที่สุดในเมืองไทย โต๊ะสวยที่สุดสะอาดที่สุด และก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจมาก ที่โต๊ะ Hi-End แห่งนี้ครับ
โอ้โห
อื้อหือ
อยากจะเห็น
ใช
ด้านในแล้วนะคะว่าเป็นยังไง
่ อยู่แค่แยก
ค่ะ
วังหินครับตรงลาดปลาเค้า
อือหือ ไม่ไกลเลยใช่ค่ะ
ไม่ไกลเลยนะจากรามอินทรามาก็ไม่ไกลจากเกษตรนวมินทร์ก็ไม่ไกล
อืม อ่า
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในเป็นที่สวยงามอย่างที่ล่ำลือหรือเปล่า แล้วที่เขาพูดกันว่าตอนนี้ที่นี่น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งแล้ว
ค่ะ โอ้โห
เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วไปคุยกับหุ้นส่วนหรือผู้จัดการด้วยว่าเป็นยังไงกันที่นี่ เชิญครับ
ว้าว โอ้โหนะคะต้องบอกว่าตอนนี้นะเอมมี่นะได้อยู่โต๊ะสนุกค่ะที่บอกว่าหรูหราแล้วก็ดูไฮโซมากเลยนะคะ
ใช
และที่สำคัญค่ะ
่
ยังอยู่กับหนุ่มหล่อนะคะ ต้องบอกว่าเป็นใครไม่ได้นะคะ
อ่า ก็เป็นสองท่านครับคือท่านหนึ่งเป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะ ค่ะ
คุณ
สวัสดีครับ
สมพลแซ่ตั้งครับ หรือเต่ามาสเตอร์ที่เรารู้จักกันในนามนักกีฬาที่อดีตเป็น เรียกว่าดิวิชั่นหนึ่งแถวหน้าเลยต้นๆเลย อันดับนี้ต้นๆเลย อีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้จัดการโต๊ะ Hi-End นี่ครับ คุณบริลักษ์จงโชติชัชวานครับสวัสดีครับพี่โอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียกพี่แก๊ปนะ คุยพี่เต่าก่อน
ครับ
พี่เต่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห
ครับผม
ผมชื่นชอบคุณมากเลยแบบไปแข่งจะแพ้จริง
ชื่นชอบจริงหรือเปล่า
ๆ ครับผมเคยคุยกันไว้ว่าคนนี้เป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่แพ้ยากก็คือ
อ่า โอเค ครับ
ไม่ถึงขนาดโดดเด่นซะทีเดียว แต่ใครก็กินเขายาก
นะฮะ
แล้วอยู่ๆทำไมสองปีมาเนี้ย
ครับ
ล่วงตอนนี้ล่วงมาดิวิชั่นสองแล้ว
ครับก็ปีนี้ได้เล่นเป็นปีที่สองครับ ก็เหมือนไม่เคยมาก่อนก็ได้เป็นครั้งที่สอง
อืม แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้อะ
ดิวิชั่นสอง ก็ซ้อมน้อยครับ ก็แพ้เขาก็ธรรมดาฮะ
มัวแต่
ก็จะจะจะกลับจะกลับไปให้ได้ครับ
ทำธุรกิจหรือเปล่า อ๋อ
เราต้องหาเวลาจะกลับไปให้ได้รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ทำงานเหนื่อยมากเกินไป
เราดึง อ่ะเออ
เออ
มาพูดถึงโต๊ะ
ก็
High-end อย่างนี้เลยว่า
ครับ ครับ
เปิดมานานหรือยัง
ก็จะปีแล้วครับใกล้ปีประมาณเกือบเกือบปีครับเกือบเกือบปี
หนึ่งจะหนึ่งปีแล้วเหรอ โอ้โหยังดูใหม่อยู่เลยนะ
ก็ ตั้งแต่วันที่ 5 เดือน 5 ครับ
อือหืออือหือ
ห้าเดือนห้าห้าเดือนห้า
ก็ยังดูใหม่อยู่บรรยากาศงี้
เอาพี่ก็เพิ่งเปิดมันก็ต้องใหม่นะ
ปีหนึ่งโอ้โหบางที่มันเก่าไปแล้วนะ
อ้าวมันต้องต้องต้องดูแลรักษาครับ
อา
อ๋อ
ดูแลรักษาจริงๆการดูแลรักษามันสิ่งสำคัญ
อืมรูปแบบใครคิดรูปแบบเนี่ยมันไม่เหมือนโต๊ะที่ผมไปไง
ครับ
อา
นะฮะ
โต๊ะผมไปในรูปแบบบางทีจะเน้น
ใช่ครับ
แข่งขันเน้นโต๊ะ
ก็
เน้น
อ่า
อา
ประลองมากกว่า ไม่เห็นแบบเห็นแล้วสบายตาอะไร
ไม่จริงๆ
อา
พวกนี้
แล้วเวลาเราไปอย่างผมผมเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เออทำไมไม่ได้ทำให้มันดีๆบางทีไปทำมันมันไม่ดีมันไม่อยากแทงอ่ะมันไม่ชอบพอมันก็เลยก็คุยคอนคอนเซ็ปต์
อืม คือเริ่มต้นจากตัวเราใช่ไหมเราไปสัมผัสมา
คอนเซ็ปต์มันเลยมันก็เลยก็เลยทำให้มันแตกต่างไปเลยก็เลยก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
อืมอืมอืม อ๋อ คิดค้นคอนเซปต์นี้
ครับ
อืม
ช่วยกัน
แล้ว
ก็บอกว่า
คิดค้น
ใช่ช่วยกัน
อืม
ใช่ครับก็ก็คือรวม
คิดค้นช่วยกันช่วยแบบว่า
ๆ กันระหว่างผู้ถือหุ้นทั้งหมดก็
ทั้งหมด
ครับ
คือรวม ๆกันคิดว่า
คุยกัน
อืมอืม
ทำให้มันดีก็ดีที่สุดเลยครับ
ไหนๆจะทำแล้วก็ทำเลย
อืม
แล้วอย่างนี้อ่าเวลาที่แบบมีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งง ครับ
ก็คือเขาจะมายังไงคะ หรือบอกต่อกันหรือว่าผ่าน
ก
ดูเว็
็จริง
ตอนนี้ลูกค้าเออ
บไซต์หรืออะไร
อะฮะ
ผมบอกลูกค้าเป็นยังไง
ลูกค้า
ซึ่งอย่างนี้ผมเนี่ย ผมบอกเลยว่า
ครับ
อะฮะ
ผมได้ยินมาว่า High-end เออ High-end เขาดีนะโต๊ะนี้แต่อ่า
ซึ่งจริงปากต่อปากต่อปากต่อปากเยอะพี่ปากต่อปากเยอะ
ปากต่อปากดีกว่าครับ
ปากต่อปากเยอะ
อันนี้ ปากต่อปาก ก็คือคนมาปุ๊บ เขาก็ชอบบรรยากาศ
ครับ
ชอบในการที่เป็นกีฬาจริง
ครับ
ๆ
อืมอืม
นะฮะ
ของ snooker เขาก็จะชอบ
ครับ
แล้วก็บอกเพื่อนต่อไป มาเล่นที่นี่สิ มาเล่นที่นี่ดี
อืม
อ่า
กว่า บรรยากาศดี
การแบ่งโซน แบ่งยังไง มีโซนไหนบ้าง
ตัวไหนบ้างก็จริงๆหลัก ๆก็คือเอาเป็นโต๊ะสนุกก็จะดูโปร่ง
อืมอืม อ่าอ่า
ไฟชัดเจนโต๊ะสองมาเหมือนโต๊ะแข่งขัน
ครับ ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ห้องสูบบุหรี่สำหรับผู้ปกครองที่แบบอยากจะพาลูกมา
เออแยกแยกแยก
อ๋อแยกกัน
อ่า
ต่างหากเลย
เลย
แยกเลยสูบบุหรี่ก็สูบห้องสูบ
อืม
อืม
บุหรี่ก็จะเป็นห้องกระจกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีโต๊ะพูลก็จะอยู่แยกโซนเพราะว่า
อืม
แทงพูลมันจะเสียงดังมันก็เลย
มีโต๊ะสนุกกี่ตัว
โต๊ะสนุกทั้งหมดสิบเอ็ดครับ
เป็นโต๊ะเห็นบอกมีโต๊ะระดับโลกด้วย
ใช่ครับเป็นโต๊ะที่ใช้โต๊ะสตาร์ครับ
โต๊ะสตาร์ ใช่ไหมกี่ตัว
สามตัวครับ
สามตัวแล้วที่เหลือ
ครับ ที่เหลือก็จะเป็นโต๊ะธรรมดาจริงๆโต๊ะธรรมดาอีกแปดตัว
อ่า ธรรมดาหรือไม่ธรรมดา
ครับ ก็ธรรมดาครับแต่แต่ว่า
ธรรมดาครับ
ผมดูแล้วไม่ธรรมดานะ
ซักไม่เลยแต่ว่าใช้ผ้าสักหลาดหรือว่ารูปอะไรเงี้ยใช้ใช้ระดับที่มืออาชีพเขาแข่งใช่ครับ
เออเออเออ ใช่ไหม ก็คือแบบ high class เลยว่างั้นเถอะ
ก็ตามชื่อเลยครับ IN
โอ้โห ทุกอย่าง high หมดนะ
อ๋อ
ใช่หมดฮะ
อืมมีเห็นบอกว่า
ครับ
มีการที่แบบดูแล
ครับ
โต๊ะเนี่ยเป็นพิเศษยังไงบ้าง
ก็จริงๆครับพอพอ ลูกค้าลูกค้าเช็คบิลเสร็จ
อืม
สมมติจะมีลูกค้าท่านต่อไปจะเล่นก็ยังยังไม่ให้เล่น
อือฮึอือฮึ
ก็เราก็เอาลูกมาล้างก่อน แล้วก็ปัด
ลูก
อืม
แล้วก็ปัดโต๊ะจะมีเครื่องล้างลูกเลยฮะ
คือปกติเนี่ยไปเล่นโต๊ะไหนเนี่ย
ครับ
บางทีถ้ามีกล่องก็เอากล่อง
ครับ
อา
อ่า
ลูกมาวางวางวาง
ใช่
วางวาง
วาง
ครับ
วางไว้
เล่นเสร็จเก็บเข้ากล่อง
ครับ
ครับ
แต่นี่
เล่นเล่นเสร็จปุ๊บเก็บลูกเอาไปล้าง
ไม่ใช่ปุ๊บ
เอาไปล้าง
แล้วก็แปรงโต๊ะแล้วก็เอาลูกมาให้
พนักงานแปลงโต๊ะ
เพราะเพราะฉะนั้นได้เล่นของใหม่แน่นอน
โอ้
โอ้โหต้องบอกว่า
ก็เหมือนได้เล่นของใหม่ตลอด
ล้ำค่ามากนะคะ
อืม แล้วผ้าสักหลาด
ใช่
ผ้าสักหลาดก็สามเดือนเปลี่ยนครับผม
อืม
สามเดือนเปลี่ยนครั้ง
ครับผมบางทีบางทีลูกค้าแบบว่าเพิ่งหัดเล่นแต่โอเคเข้าใจมันมันเกิดขึ้นได้บางทีทางแป๊กสักหลาดหักก็อาจจะเปลี่ยนเลยครับ
อืมอืมอืม ราคาโต๊ะธรรมดากับสตาร์ก็จะต่างกัน ใช่ไหมฮะ ราคาต่อชั่วโมง
เอาต่อชั่วโมง
อา ใช่
อืม
ต่าง
ครับต่าง
ฮึอืมฮึ
กันหน่อย
กันอยู่นิดหนึ่งครับ
นิดหนึ่ง
อืม
แพงไหมคะแพงไหม
ราคา ราคาปกติของโต๊ะธรรมดาก็จะอยู่ที่ 185 แต่ช่วงนี้โพรโมชันเราลดให้ 10% ครับ
อืม
โอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
คือถ้าเป็นโต๊ะธรรมดาเนี่ยร้อยแปด
ครับ
ครับ
สิบห้าแล้วถ้าเป็นสตาร์
ครับผม ตา ชั่วโมงละ 200 ครับ
อืมก็ต่างกันนิดเดียวเอง
ครับก็ลด 10% เหมือนกันครับก็ต่างกันนิดเดียว
ก็จริงๆจริงๆแล้วถ้าเทียบถ้าเทียบมาพอลดเปอร์เซ็นต์ก็ผมว่าโดยโต๊ะสนุกทั่วไป ผมว่าถ้าเฉลี่ยประมาณอยู่มาร้อยหนึ่งฮะ
อืม
อันนี้ได้เล่นของดีได้ใช้ที่มือที่เล่น
บางโต๊ะร้อยยี่สิบ
ใช่ครับใช่ครับก็ผมว่าก็ถ้าใกล้เคียงอีกนิดหน่อยครับ
โต๊ะยังพูดตรงๆอะก็ยังสู้ที่นี่ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่บอกอะลูก คุณล้างตลอดเมื่อ
ล้างตลอด
เมื่อเล่นกันจบหมด
ใช่
กลับบ้านมือไม่ดำเลยกลับบ้านมือไม่ดำ
ลูกค้าเจ้าหนึ่งเออ
ต้อง
แล้วก็พนักงานจะแปลงตลอดแล้ว
ใช่
สกลาดนี่
ใหม่ตลอดเวลาครับ
สามเดือนเปลี่ยนดี
ครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมง
11 โมงเช้าครับ
ครับผมถึง
ครับปิดตี 5 ครับผม
อืม
โห
เห็นมีเขียนป้ายจองด้วย คนเต็มทุกวันไหม
มันเต็มทุกวันเลย
อา ก็ถ้าเป็นช่วงเวลาอย่างงี้ ก็คนลูกค้าก็จะเยอะนิดหนึ่งครับ
ครับ
ช่วงเวลาประมาณ Prime Time ก็
อืมอืมอืม อืม
6 โมงถึงเที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 เนี่ยครับ คนก็จะเยอะพอสมควร
อืม
ก็คือเวลาหลังเลิกงานนะครับพี่
บางคนเขียนจองไว้เลยเนี่ย
ครับผม
ฮะ
เห็นเขียนบอร์ดเลยว่าจองจองเห็นมีสองตัว
ครับ ครับ
มีท่านจะมาเล่นลูกค้าจะมาเล่นยังห้าโต๊ะไม่ว่างเราก็ต้อง
ครับ
ก็ต้องรอครับ
รอโอ้โห
ต้องรอ
แล้วอย่างนี้ในอนาคตจะแบบมีแบบสาขาอื่นบ้างไหมคะ
อนาคตอาจจะมีครับ
อนาคตเนาะ
อาจจะมีครับ
อ่า
ถ้ามีโอกาสทำก็จะทำครับ
อืม ไดีแว่วๆว่าจะมีแบบว่าสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคะ อ๋
อ๋
อืมน่าสนอยาก
อ
อ
สนใจ
ไม่เดี๋ยวเอมมี่อยากเป็นเดี๋ยวพี่ให้คนสอนให้พี่มีคนมาสอนแล้วไม่ต้องห่วง
ต้องให้พี่เต๋าสอน
โอ้ยเอมมี่ติดใจพี่ต่อเลยนะ
ตอนนี้เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมต้องไปเรียนก่อนนะฮะเดี๋ยวผมไปเรียนผมผมเคยอบรมโค้ชมาแต่ว่าเพิ่งจบแค่ขั้นขั้นตอนแรก
อ๋อ
อ๋อ
เองจะใน
อื
ใน
ม
ระดับระดับต้นระดับพื้น
อนาคต
อืม
ฐานก็ยังจริงๆให้สอนได้
สอนทางอย่างเดียวเลยนะพี่เต่า
ก็ทุกคนก็อยากจะแทงนะพี่
เออ
ในถ้าเห็นโต๊ะแบบนี้ทุกคนอยากแทงแน่นอนอืม
อืมดูจากแหวนนะดูนะพี่เต่านะ
อ่า ก็มีแค่วงเดียวครับ แต่แต่คงมีได้แค่วงเดียว
อ่า เอาพี่แก๊ปด้วยนะ
เออ
นะ
ปิดไม่อยู่
เออเป็นได้อยู่
เออผมเปิดเผย
นะ
ผมเปิดเผย
อ๋อไม่แน่น้องเอมี่อาจจะเล่นบ่อยๆ
อยากจะมาไง
อ่าแนะนำได้
ก็ได้นะ
ใช่
แนะนำได้แนะนำได้
เห็นอย่างนี้บรรยากาศคือ
ดีมาก
คือไม่จำเป็นต้อง คนมาเล่นอย่างเดียว พาแฟนพาเพื่อน
ใช
ได้ครับ
ใช่
มาเล่นได้
่
ครับพา
ได้ครับมีครับมี
ผู้หญิงก็เข้าได้นะ
ครอบครัวมาได้ครับ
ก็เขาไม่ได้ห้ามนะพี่ก็จริงๆแล้วมันนั่งทานข้าวนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีโซนนั่งกาแฟสดใช่ครับ
อืม เพราะยังบอกว่า อืม ที่แยกเป็นเป็นโซน มีโซนอะไรบ้าง
ก็มีกาแฟสดก็มีครับนั่งทานข้าวก็มีนั่งอะไรอย่างเงี้
โซนกาแฟสดก็มี อา
เห็นบอกว่ากาแฟอร่อย
ยมี
โซนทานข้าวโอ้โฮ
มาก เมื่อกี้แอบไปชิมมาละ
มี
ใช
เหรอ
เค้กมีอะไรด้วยครับ
่อร่อยจริงๆค่ะ
อืม ๆ
อยากให้มาจริง
ซึ่งผมว่าเอ่อกาแฟสดนี่จะไม่เหมือนโต๊ะที่อื่นนะผมคิดว่าคงจะไม่มีมีปกติก็ชงมาให้เลยแต่นี่จะสั่งเป็นกาแฟสดหรือว่าจะเป็นกาแฟธรรมดาก็ได้มีหมดนะ
เออ อา อ๋อ โต๊ะนี้ครบเลยนะ
ครบครบครับพยายามทำแยกเป็นโซนแล้วนั่งแบบก็สบายๆจริงๆแล้วมันไม่ได้เหมือนสถานที่ซ้อมจริงๆ
อืม อืม ๆ
เพราะเอ่อจะเน้นจะเน้นให้แบบว่าสมมติผู้ปกครองอยากโอ้บางทีสถานที่สำคัญเหมือนกันสถานที่สำคัญ
ใช่ๆ เป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ ต้องบอกเลยท่านผู้ชมว่า
สำหรับนักกีฬา
บางที่เนี่ยเข้าไปเห็นควันบุหรี่ เขาก็ไม่
อา
อืม
อยากเอาลูกมาเล่นแล้ว
ใช่ครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม เข้าไปแล้วแค่หายใจเดินเข้าไปหายใจถ้าถ้าอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ
เข้ามากลิ่นหอมๆหรือหายใจแล้วสะดวกเนี่ย
อ่า
ใช่
ใครก็อยากเล่น
สดชื่นตลอดเวลาครับ
สดชื่นตลอดนะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วมัน มันส่งผลต่อนักกีฬาด้วยนะ เพราะว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คนเล่นเนี่ยสุขภาพจิตเป็นเรื่องสำคัญ
ถูกถูกครับได้ฝึกสมาธิอะไรทุกอย่าง
อืม
อืม ๆ ๆ แล้วเห็นบอกว่าที่นี่มี เรียกว่ามีไม้คิวนอกจากที่ได้มาตรฐานแล้ว
ครับมีไม้คิวเอ่อมาตรเอ่อไม้คิวเขาเรียกอะไรแบรนด์ระดับโลก
ยังมี ใช่ไหม
วางจำหน่ายครับ
โอ้โฮ ระดับโลกเลยนะเพราะว่า
ครับผมก็อย่างน้อยๆที่คนไทยรู้จักกันก็ซามพาริส
อา จอพาริสก็มี
อ่าครับถ้าของไทยก็โอมิน
โอมินก็มี
ครับผม
ใช่
เห็นบอกมีเจมนาก็มีโอ้โฮ
มีมาสเตอร์เจมัทาก็มีครับ
ที่นี่มีทุกยี่ห้อ
เออ
ใช่
เรียกว่านอกจากเล่นแล้วถ้าไม่พอใจ หรือว่าไม่เข้ามือกับไม้คิวของที่นี่แล้วอุปกรณ์ที่นี่
อุปกรณ์เนี่ยโอเคครับ ครับ
สามารถซื้อได้เลย
ซื้อได้ครับเผื่อคิวอันนี้โอ้เริ่มไม่ถูกใจเริ่มเก่าแล้วอยากเปลี่ยนได้เลยครับมี
อาๆๆอืม
คุ้มจริง
ให้ดูครับ
ๆ เลยราคาประหยัด
อืม
เนาะเข้ามาก็แบบ
ราคาอาจจะสูงนิดหน่อยแต่ว่าคุ้มค่าครับ
ครับ
พี่แก๊ป เห็นบอกมีจัดการแข่งขันด้วย โอ้โฮมาครั้งนี้ถือว่าโชคดีได้เห็นการแข่งขัน
ใช่ครับผม
ได้จัดรายการอะไร
ตอนนี้เป็น High End Trophy ครับปี 2014 ก็คือเราจัดเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาที่แล้ว
อืม ๆ ครับ
เริ่มไล่มาแล้วก็จะมาจบก็คือประมาณสิ้นเดือนนี้วันที่ 25 ครับ เป็นนัดชิงครับ
25 อ๋อ
เป็นมือดิวิชั่น 2
อืม ๆ
แล้วก็รวมกับลูกค้าภายในของเราให้ร่วมสนุก
คือลูกค้าได้ร่วมสนุกอืม
ใช่ครับผม
ชิ
ก็ สภาพตอนนี้ก็เข้ามาสู่รอบ 8 คนสุดท้ายแล้วครับ
8 แล้ว โอ้ ที่เรามาถ่ายทำอยู่เนี่ยรอบ
รอบสิบหกรอบสิบหกรอบสิบหกแข่งรอบ
รอบ 16 16
16
สิบหก
นะ
คน
ครับผม
กำลังเข้า
อ๋อ เรียกว่า
ที่ใส่เสื้อนี่คือเป็นโลโก้ของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับผม
เป็นนักกีฬา
ก็จะมีเสื้อสำหรับ
นี่นักกีฬา
เลยใช่ไหมคะ
คนมาแข่ง
แข่งนี่แจกเสื้อ
แจกเสื้อ
แข่งแจก
เห
ครับ
เสื้อสวย
รอ
ครับ
มาก
โอ้โฮ
ก็เหมือนเหมือน
อือฮึๆๆ
เอ่อให้ให้ของที่ระลึกไป
อือ ๆ
แล้วอย่างนี้มีเว็บไซต์ไหมคะ
ครับพี่ มีครับอ่าก็เป็น www
อยากเข้าไปดูเว็บไซต์ค่ะ
อ่า highendsnooker com
อืม
อืม Hi-end Snooker ครับ
แล้ว ถ้าจะแบบมาจองไว้ล่วงหน้าอย่างเงี้ยค่ะมี
ก็หน้าเว็บก็มีเบอร์โทรด้วยครับมีเรียบร้อยหมดเลยครับ
อ๋อมีเบอร์โทรด้วยนะคะ
ก็เข้าไปดู
อืม
บรรยากาศในเว็บก่อนก็ได้กันนะครับครับผม
บรรยากาศภายในร้านเลยเนาะ
ย้อนมาที่การแข่งขันบ้าง ชิงเงินรางวัลสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อยอดรวมก็สองแสนกว่าบาทครับผม
โอ้โห
โอ
เรียก้ว่า
ยอด
ระดับ
คือคุณสมัครเนี่ย คุณได้เล่นเนี่ย ได้เล่นฟรีอยู่แล้ว
ได้
อ่า
ได้เล่นโต๊ะ
เล่น
ใช่ครับ
มาตรฐานฟรีอีกแล้วแล้วคุณยังได้เสื้อใส่อีกด้วย
ก็ก็เหมือนก็เหมือนได้ได้ซ้อม ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ยังไงเนี่ยเอากำไรยังไง
ก็ไม่ลูกค้ามาซ้อมไงพี่
อ๋ออ๋ออ๋
ก็จริงๆถ้าเพราะว่า
อ่า
อ
ผ้าสักหลาดจะไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าที่นี่ผ้าวิ่งมากผมรับรองว่าเหมือนเหมือนที่ระดับโลกเขาแทงเอ๊ะทำไมลูกนี้ทำไมเขาถอยได้วิ่งจังครับมาแทงที่นี่ก็จะได้รู้แน่นอนชิ่งมาตรฐานเหมือนกัน
อืม อืม อืมอืม ชิ่ง ก็มาตรฐานอยู่แล้วโอ้โห เรียกว่าตอนนี้ที่เรามาถ่ายทำเนี่ยต้องบอกว่านักกีฬาระดับดิวิชั่นสองแถวหน้าของดิวิชั่นสองก็มาแข่งเยอะแยะนะ
มาครับ เยอะครับรวมทั้งผมด้วยครับ ผมก็แข่งครับตอนนี้
กี่คนเนี่ยมาแข่ง
ทั้งหมด
ทั้งหมด
อ่ะ
เก้าสิบหกครับ
96 โอ้โหสูงทีเดียวนะ
ครับ นะ
มีหน้าจัดข้ามปีเลย
ข้ามปีเลยพี่
อ่าใช่ครับ
เพราะว่าเล่นตั้งแต่รอบแรกมาจนตอนนี้
แข่งข้ามปี อ่ะ
16 คนละ
แล้ว
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวทางเดือนมีนานี่ก็จะเป็น
อือหือ
หกแดง
หกแดงอีกรายการหนึ่งครับรายการนี้จบปุ๊บเว้นไปอีกหนึ่งเดือน
อืม
ก็จะเริ่ม
มี
รายการ
ครับ
หกแดง
หกแดงรายการใหม่
เงินรางวัลเยอะกว่าเดิมฮะ
และรางวัลเยอะกว่าเดิม
เยอะกว่าเดิมอีก
ครับ
โอ้โห
ถ้า maximum break นี่เงินรางวัลแสนหนึ่งฮะ
สุขมาก
แต่ว่าจำหารหารตามจำนวนครั้งสมมติถ้ามีทำได้แค่คนเดียวครั้งเดียวคุณได้เลยแสนหนึ่ง
มีไหมช่วง อ๋อก็คือ หกแดงต้องบอกว่าหกแดงเนี่ยตบแดงหกลูก
หกลูกครับ
ดำหกลูก และกวาดสีหมดโต๊ะเจ็ดสิบห้าแต้ม
เจ็ดสิบห้าแต้ม ใช่ครับ
ได้เงินรางวัลเลย
ได้เงินรางวัลไหม
คาดหวังยังไงเนี่ยมาทำโต๊ะมาลงทุนเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า
แล้วถ้า
โอเค โต๊ะสนุกเกิดขึ้นเยอะแยะเลย
เนี่ย
แล้วโอเคความความคิดนี่คือเราเราทำให้เหนือกว่าคนอื่นก็คือ ถ้าถามผมเนี่ย ผมที่ไปมาทุกจังหวัดไปมาหลายที่โต๊ะนี้ถือว่าสะอาดที่สุดดีที่สุดและหรูหราที่สุด
ครับ ครับ
แล้วคาดหวังยังไงกับเอ่อการมาเป็นแข่งกับเยอะแยะโต๊ะทั่วประเทศไทยทั่วกรุงเทพเนี่ย
ก็จริงๆเราเราก็มีข้อเด่นที่ของเราเห็นชัดๆอยู่แล้วพี่จริงๆแล้วโต๊ะมันก็เรา
อืมอืมอืมใช่ใช่
มันเอาเรื่องคุณภาพโต๊ะเราโอเค เราไม่ต้องพูดถึงมัน
อืม
คือคิดว่าถ้าบางทีมันเอ่อสำหรับสำหรับท่านผู้ปกครองหรือลูกหลานที่แบบว่าอยากจะผมคิดว่าถ้าได้ซ้อมโต๊ะอย่างนี้แล้วถ้าถ้าได้มีโอกาสได้ไปแข่ง
โอ้ยากยากแข่ง อืมอืมอืม
มันก็จะได้เล่นโต๊ะแบบแบบนี้
อืมฝากอะไรไว้
อ่ะให้ได้ให้พี่กั๊บ
มาโต๊ะนี้อ่า
ใช่ค่ะ
ให้เรา
พี่แป๊บ
อ่ะพี่แกบดีกว่า
พี่กั๊บเดี๋ยวผู้จัดการ
โอเคครับก็ขอเชิญมาลองสัมผัสบรรยากาศ
อ่าค่ะ
อืมอืมอืม
ระดับโลกที่นี่แล้วกันครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม อยู่ที่ไหนติดต่อได้ยังไง
อ่า ตอนนี้อยู่สี่แยกวังหินเลยครับในวังหินคอนโดมิเนียมครับผม
ครับ อืมอืม
เข้ามาจะมีสถานที่จอดรถให้
ครับ
สะดวกสบายแน่นอนครับผม
เว็บไซต์ก็ดูข้างล่างนี้แล้วเราจะขึ้นให้ข้างล่างเลยนะครับ
เว็บไซต์ โอเคครับผม
อือฮึ
อืม
เบอร์โทรนะครับ
อ่า อืม
0957150051 ครับผม
นี่พี่แก๊ปโดยตรงไหม
อ่า อันนี้ของทาง
จะเป็นเบอร์เบอร์ที่โต๊ะ
อ๋
เบอร์ทางร้านครับ
ครับผม หรือว่า
เลย
ผม
ค่ะ
Line ID ก็มีนะครับเออ
โอ้โ
อ่าครับ
อืม
ก็เป็น
หแจก
ผม
high ขีด n snooker dot
ID LINE ด้วย
โอ้โห
อ่า high n snooker ครับ
ครบเครื่อง
high ขีด n
พี่แก๊ปมาทุกวัน
ครับผม
ส่วนพี่เต่า
ก็พยายามจะมาทุกวันครับ ถ้าเผื่อมีใครอยากจะซ้อมกับผม ผมก็ยินดีซ้อมด้วยครับ
คืออาหารที่นี่อร่อยพี่เต่าก็บอกมาเนี่ยชอบที่ร้านเขาเหลือเกินอาหาร
อ่า
มากินอาหารแล้วก็กลับ
ใช่
ครับ ก็ ก็จริงๆพยายามมาแล้วจะซ้อมด้วยครับเออ
อ่าต้องชิมกันว่าทำไมอาหารอร่อยที่นี่ดียังไง มากันได้อย่างที่พี่แก๊ปบอกครับ ขอบคุณทั้งสองท่าน
ครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
เดี๋ยว
ครับพี่ยองครับ
ครับ
เราไปดูบรรยากาศของโต๊ะแล้วเราไปคุยกับนักกีฬา
ครับ
ไปดูน้องเอมี่ฝึกซ้อมว่าแทงแม่นหรือเปล่า